ครับ สวัสดีครับ ผมบัตรนะครับ วันนี้นะครับจะพามาชมพื้นที่นะครับ ที่เจ้าของต้องการจะขายอีกหนึ่งแปลงนะครับ โฉนดนส4จนะครับ2ใบนะครับ รวมแล้วได้13 ไร่ 40 ตารางวานะครับ ติดถนนลาดยางเลยนะครับ แล้วก็ไฟฟ้าเรียบร้อย นะครับ น้ำประปาเรียบร้อยนะครับ อยู่ใกล้วัดใกล้โรงเรียนนะครับ ถ้าออกไปด้านนี้นะครับ ออกไปด้านนี้ออกไปถนนหลวงนะครับ ที่ตัดจากโรงเรียนสายมิตรไปที่ เขาไม้แก้วนะครับ จากตรงนี้ออกไป550 เมตรนะครับ อยู่ตรงเสาที่มองเห็นนะครับ550 เมตร ก็จะเป็นถนนลาดยางถนนหลวงนะครับ ถนนหลวงเส้นนั้นตัดจากถนนเส้น304ไปถนน359นะครับ จากตรงนี้ออกไป เพียงแค่550 เมตรนะครับ เข้าออกได้หลายทางนะครับ ไปเส้นนี้ก็ออกไปตลาดไทยประคองได้นะครับ เราอยู่ตะวันออกหมู่บ้านนะครับ ติดกับเรานะครับ เป็นหมู่บ้านนะครับ หมู่บ้านซำโสมนะครับเขาเรียกบ้านซำโสมนะครับ อยู่ที่ตำบลกบินอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ที่ดินที่ต้องการจะขายนะครับ ตอนนี้ปลูกยูคาไว้นะครับ ถ้ามีการซื้อขายก็ยกยูคาให้ไปด้วยเลยนะครับ หน้ากว้างตั้งแต่บ้านหลังนั้นนะครับเนี่ย มาจนถึงที่บัตรจอดรถตรงเนี้ย นะครับ นี่เลย นะครับ หน้ากว้างมาจนถึงตรงเนี้ยนะครับ หน้ากว้าง30 เมตรนะครับ แล้วก็เป็นสวนยูคาลักษณะนี้เลยนะครับ เป็นที่โคกลูกรังนะครับ เดี๋ยวบัตรจะพาเข้าไปชมที่ด้านในก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยไปเดี๋ยวไปชมรูปแปลงนะครับ โฉนดคุดแดงนส4จนะครับ อยู่ในลายนะครับ ถนนเส้นนี้ ไม่ได้เป็นถนนสาธารณะนะครับ เป็นถนนที่ทางเจ้าของใช้เที่ยวเองนะครับ เราก็สามารถที่จะปิดได้เลยนะครับ ปิดได้เลย นะครับ เดี๋ยวชมรูปแปลงก่อนก็ได้นะครับ ชมรูปแปลงก่อน นะครับ คือด้านซ้ายนี่เลยนะครับ ไปจนติดเพื่อนบ้านนะครับ แล้วก็ ไปยาวไปนู่นนะครับ อันนี้ก็ยาวไปจนถึงทิวต้นยูคาสูงๆ นะครับ ที่ที่ต้องการจะขายนะครับ อยู่ทั้งซ้ายและขวานะครับ ถนนเส้นนี้ไม่ได้ระบุเป็นทางสาธารณะนะครับ เราสามารถที่จะปิดได้เลยนะครับ เดี๋ยวชมรูปแปลงนะครับ รูปแปลงจำลองนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตวางแป๊บหนึ่งนะครับ รูปแปลงจำลองจะเป็นลักษณะนี้ นะครับ นี่เลยนะครับ อันนี้เป็นถนนลาดยางนะครับ เป็นถนนลาดยางซ้ายขวานะครับ แล้วก็ อันนี้ออกไปถนน หลวงชนบทนะครับ ถนนที่ตัดจากโรงเรียนสายมิตรนะครับ ถนนหลักใหญ่เลยนะครับ ออกไปจากตรงเนี้ย550 เมตรนะครับ แล้วถนน ลาดยางเส้นนี้ก็เข้ามาในหมู่บ้านนะครับ หมู่บ้านซำโสมทั้งหมดเลยนะครับ เราอยู่ด้านตะวันออกหมู่บ้านนะครับ ไปนี่ก็เป็นถนนลาดยางเช่นกันนะครับ แต่ว่ามี ที่เพื่อนบ้านขั้นอยู่นิดนึงนะครับ ตรงนี้นะครับที่ยังไม่ได้ขายนะครับ ที่ที่จะขายนะครับโฉนดใบที่1 8 ไร่1 งาน21 ตารางวานะครับ แล้วก็ใบที่2นะครับ ใบที่2 4ต้องขออภัยนะครับ ใบที่1 4 ไร่ 3 งาน 19 ตารางวานะครับ แล้วก็ใบที่2 8 ไร่ 1 งานนะครับ 21 ตารางวารวมแล้วได้ 13 ไร่ 40 ตารางวานะครับ ราคานะครับเจ้าของตั้งไว้นะครับ พร้อมยูคาด้วยนะครับ ราคาไร่ละ 300,000 บาทนะครับ อยู่ในชุมชนในหมู่บ้านไฟฟ้าน้ำประปาเรียบร้อย นะครับไร่ละ 300,000 บาทนะครับ อันนี้เป็นราคาจากเจ้าของโดยตรง นะครับ ราคานี้ก็ลองมาต่อกับเจ้าของดูนะครับ เจ้าของ บัตรไม่ได้ถามนะครับ ว่าลดหย่อนได้หรือเปล่านะครับ แต่เจ้าของตั้งมาราคานี้บัตรก็แจ้งไปราคานี้เลยนะครับ ด้านนี้ก็นี่นะครับ ตั้งแต่มุมตรงเนี้ย มุมตรงนี้เลยนะครับ เนี่ย ตรงต้นมะขามตรงต้นยูคาตรงเนี้ยนะครับ เข้ามาจากถนนลาดยางเข้ามาฝั่งนี้เป็นที่ของเรานะครับ แล้วฝั่งเนี้ย มาถึงตรงเนี้ยนะครับ แล้วก็ ยาวไปตามขอบอันนี้เลยนะครับ ขอบรั้วเนี่ยนะครับ เราก็สามารถที่จะมาสอบเขตได้นะครับ ขายพร้อมยูคานะครับ ราคาไร่ละ 300,000 บาท ยกยูคาให้ไปด้วยเลยนะครับ เราก็ สามารถที่จะซื้อเก็บไว้ก่อนก็ได้นะครับ ยูคาเนี่ยนะครับ อีกสัก ปี2ปีก็ตัดได้แล้วนะครับ หรือเราจะรื้อออกเลยก็ได้นะครับ เป็นที่โคกสูงเลยนะครับ ทั้งซ้ายและขวานะครับ ด้านนี้ก็ติดกับรั้วของเพื่อนบ้านนะครับ แล้วก็ตัดไปทางหลังนะครับ ตรงที่ขุด นะครับ ขุดดินไปขายตรงด้านหลังนั้นนะครับ ประมาณสัก ไร่กว่าๆนะครับ ทางเจ้าของก็จะวัดออกให้นะครับ ก็จะขายตามพื้นที่ที่เหลือนะครับ อาจจะเหลือ11ไร่นะครับ ก็ขายตาม11ไร่นะครับ ก็ เพราะโฉนดนส4จ2ใบนะครับ ก็ใบแรก8ไร่นี่ก็สามารถที่จะมาโอนได้เลยนะครับ แล้วใบที่2ก็ อาจยื่นรางวัดก่อนก็ได้นะครับ แบ่งนะครับ แบ่งตรงที่เป็นหลุมออกไปนะครับ หรือจะต้องการใช้สระต้องการใช้บ่อก็ซื้อควบหมดได้เลยก็ได้นะครับ ถ้าซื้อควบหมดก็จะเป็น13ไร่40ตารางวา นะครับ นี่เลยนะครับ เป็นแปลงสวยๆลักษณะนี้เลยนะครับ ติดไฟฟ้าน้ำประปา นะครับ เรียบร้อยนะครับ13ไร่นะครับ อันนี้ก็ยาวยูคาก็เริ่มจะสวยแล้วนะครับ ยูคาเริ่มจะโตแล้ว นะครับ ทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับ นี่นะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ คุณท่านใดที่สนใจ ตัดสินใจด่วนเลยนะครับ แปลงนี้สวยมากนะครับ แล้วก็บรรยากาศดีด้วยทำเลดีนะครับ นี่ นะครับ ยาวไปนู่นก็นู่นเลยนะครับ ไปจน ยาวไปนู่นนะครับ ค่อนข้างจะสวยเลยทีเดียวนะครับ พี่ๆเพื่อนๆนะครับคุณท่านใดนะครับ ที่มองหาที่ดิน สวยๆนะครับ เป็นที่ เนินลูกรังนะครับ ตรงนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ราคานะครับไร่ละ300,000 บาทนะครับ ราคานี้ลองมาต่อกับคุณป้าดูนะครับ คุณป้าคุณลุงดูนะครับ นู่นนะครับ อันนี้ก็ยาวไปนู่นแล้ว สังเกตดูยอดยูคานะครับ จะงามมากเลยนะครับ เพราะว่าดินดีนะครับ ดินตรงนี้นะครับ ปลูกยูคางามนะครับ หรือคุณท่านใดที่ต้องการทำเป็น ที่สวนนะครับทำเป็นสวน ก็ได้นะครับ เพราะว่าปลูกอะไรก็งามนะครับ เนี่ย นี่นะครับ เจ้าของทำไว้ให้อย่างสวยงามเลยนะครับ แต่งกิ่งยูคาให้แล้วก็ราคาไร่ละ300,000 บาท นะครับ ยกยูคาให้ไปด้วยเลยนะครับ นี่นะครับที่มองเห็น ไปจนติดนู่นนะครับ ป่าที่มองเห็นใน ทิวรั้วนะครับ รอบแปลงเราจะปลูกยูคารอบไว้หมดเลย นะครับยูคาก็เป็นของเรานะครับ ยูคาที่อยู่รอบแปลงเนี่ยนะครับ ยังอยู่ในที่ของเรานะครับ สนใจก็ลองมาชมพื้นที่จริงได้นะครับ ก่อนที่จะตัดสินใจนะครับ ที่สวยๆเลยนะครับ นี่นะครับยูคาที่อยู่ริมเนี่ยก็คือเป็นของเรานะครับ ที่ต้องการจะขาย นะครับ ที่ของเพื่อนข้างเคียงก็คือจะปลูกมัน ลักษณะนี้นะครับ มองสุดหูสุดตาเลยทีเดียวนะครับ ที่ของเพื่อนนะครับ ของเราก็ติด หน้าถนนด้วย แล้วก็อยู่ใน ชุมชนนะครับ ในเพื่อนบ้าน นะครับ ด้านท้ายแปลงของเราก็เป็นเพื่อนบ้านนะครับ แล้วก็อยู่ด้านทิศตะวันตกไปก็เป็นวัดนะครับ วัดซำโสมนะครับ เราไม่ได้อยู่ใกล้วัดนะครับ เราอยู่ไกลวัดนะครับอยู่ นะครับ ทางเส้นนี้เราก็สามารถที่จะปิดได้เลยนะครับ เพราะว่า ทางเส้นนี้ไม่ได้ระบุเป็นทางสาธารณะนะครับ เป็นทางที่เราวิ่งเที่ยวกันเองนะครับ นี่เลยนะครับ ฝั่งท้ายแปลงก็ติด ท้ายแปลงนี้ก็ติดไฟฟ้านะครับ ประปาก็น่าจะผ่านแล้วด้านนี้นะครับ ตรงที่มองเห็นนะครับ อยู่ริม นะครับ นี่นะครับ อยู่ด้านท้ายเนี่ยนะครับ ประมาณสัก อาจจะประมาณสัก2 ไร่หรือ2 ไร่กว่าๆนะครับ ตรงเนี้ย คือถ้าเราไม่เอานะครับ ทางคุณป้าแกก็จะ คุณป้านะครับ แกก็จะตัด วัดออกให้นะครับ นี่นะครับจะวัดออกให้เลย นะครับ หรือเราจะเอาไว้สัก1 ไร่ก็ได้นะครับ เพื่อจะ เอาไว้ใช้น้ำนะครับ จะเอาไว้สัก1 ไร่ก็ได้นะครับ หรือเราไม่เอาไว้ก็ วัดออกนะครับ เราก็จะวัดตรง ตั้งแต่หน้าถนนยาวมาเลยนะครับ มาตาม อันนี้นะครับ มาจนถึงหลักเขตตรงเนี้ยนะครับ เนี่ย นี่นะครับที่มีกระป๋องอยู่นะครับ นี่เลยนะครับ เนื้อที่โดยรวมนะครับ รวมแล้วทั้งหมด ตั้งแต่ตรงเนี้ยนะครับ ตั้งแต่ตรงเนี้ยติดถนนเส้นนั้นนะครับ ยาวไป จนติดหลังเพื่อนบ้านตรงต้นมะขามนะครับ แล้วก็ตัดตรงออกมาเงี้ย นะครับ มาจนถึงริมบ้านฝั่งเนี้ยนะครับ ตรงนี้รวมทั้งหมดเลยนะครับ อยู่ในโฉนดของเรารวมแล้วได้13 ไร่ 40 ตารางวาก็คือตรงนี้ด้วยนะครับ แต่ถ้าเราไม่เอาตรงเนี้ยนะครับ เราก็วัดตั้งแต่ตรงเนี้ย ตรงไปจนถึงหน้าถนนเลยนะครับ แล้วก็เอาซีกที่ มีแต่ดินเนี่ยนะครับ ที่เป็นสวนยูคานี่ นะครับ ก็อาจจะเหลืออยู่ประมาณสัก10 ไร่นะครับ10อาจจะเหลือ10 ไร่นะครับ ตรงนี้หรือ11 ไร่นะครับ ก็ลอง มาชมพื้นที่จริงก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ ที่ตรงนี้นะครับ เป็นที่ลูกรังนะครับ เป็นที่โคกลูกรังนะครับ ตรงนี้เขาขุดดินขายนะครับ ได้ไป หลายหลายล้านหลายแสนนะครับ หลายล้านเลยเนี่ย นะครับ ที่ขุดไปประมาณสัก2-3 ไร่เนี่ย2 ไร่3 ไร่นะครับ ตรงนี้ ทางคุณป้าคุณลุงก็จะวัดออกให้นะครับ ไม่ได้จะขายไปด้วยนะครับ ก็เราจะเอาแค่ตรงนี้ก็ได้ หรือเราต้องการจะเก็บ ไว้นะครับ เก็บไว้ด้วยก็ลองเรามาต่อดูนะครับ เอาสักครึ่งราคาหรือยังไงก็ว่ากันไปนะครับ หรืออาจจะมาต่อสัก ไร่ละ100,000เพื่อจะเอาไว้ใช้น้ำอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ลองมาชมพื้นที่จริงก่อน นะครับ ถ้ารวมทั้งโฉนดด้วยอะไรด้วยทั้งหมดนะครับ13 ไร่มันก็จะได้ตรงนี้ไปด้วยทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ตามขอบบ่อไปนู่นนะครับ ทั้งหมดเลย นะครับ แล้วก็ตัดตามหลังบ้านเข้ามานะครับ ก็จะ อย่างนี้เลยนะครับ เนี่ย ลองสนใจก็ลองมาชมนะครับ เดี๋ยวบัตรจะ บอกเส้นทางไปด้วยนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับออกไป ถนนเส้น 304 นะครับ ไปตรงโรงเรียนสายมิตร นะครับ ไปตรงโรงเรียนสายมิตร ไปตรงเรียนการอาชีพนะครับ ไปเซเว่น จากตรงนี้ออกไป 5.4 กิโลนะครับ ขี่ตามถนนลาดยางนะครับ กว้างเลยนะครับ แล้วก็ตามถนนลาดยาง ถนนหลวงใหญ่นะครับ ถนนหลวงใหญ่ออกไปถนน เส้น 304 นะครับ ถนน4เลนที่ตัดจาก กรุงเทพไป นครราชสีมานะครับ จากตรงนี้ออกไปถนน เส้น 304 เพียงแค่ 5 กิโลเท่านั้น นะครับ เราขี่ตามถนนหลวงไปนะครับ ถนนหลวงใหญ่มากเลยนะครับ แล้วก็ไปออกตรงตลาดไทยประคองนะครับ หลังตลาดนะครับ จากตรงนี้ไป 6 กิโลนะครับ จากตรงนี้ไปสี่แยกกบินบุรีนะครับ ไปสี่แยกกบินบุรี 17 กิโลนะครับสี่แยกกบินบุรีนะครับ แล้วก็เปรียบเทียบจาก ถ้าพี่ๆนะครับ เพื่อนๆคุณท่านใดนะครับ ที่สนใจที่ดินแปลงเนี้ย ถ้าท่านเดินทางมาเปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต155 กิโลนะครับ ชลบุรี 129 กิโลเท่านั้นนะครับชลบุรี 129 กิโล ฉะเชิงเทรานะครับ8ริ้วนะครับ 91 กิโลเท่านั้นนะครับ แล้วก็ เปรียบเทียบจาก สนามบินสุวรรณภูมินะครับ สนามบินสุวรรณภูมินะครับ จากตรงนี้ไปสนามบินสุวรรณภูมิก็ จากสนามบินสุวรรณภูมิมาที่แปลงนี้นะครับ ถ้าเปรียบเทียบจากสุวรรณภูมิเลย 141 กิโลเท่านั้น จากตรงนี้ไปตลาดโรงเกลืออรัญนะครับ ตลาดโรงเกลืออรัญสระแก้วนะครับ จากตรงนี้ไปก็ 109 กิโลนะครับ สนใจก็ลองเข้ามาชมพื้นที่จริงได้นะครับ เบอร์ติดต่อ 098 นะครับ 007 5266 นะครับ 098 007 นะครับ 5266 นะครับ บัตรก็ยินดีจะพามาชมพื้นที่จริงนะครับ ชมพื้นที่จริงแล้วก็เข้าไปคุยกับคุณลุงคุณป้าได้โดยตรงนะครับ บัตรไม่ได้ปิดกั้นนะครับ ไม่ได้ปิดกั้นต้องให้คุยกับเจ้าของนะครับ ผู้ซื้อผู้ขายต้องได้คุยกันนะครับ ถึงจะได้ความชัดเจนนะครับโฉนดคุดแดงนสสี่จนะครับ รายละเอียดต่างๆ ก็ลองมาคุยกันได้นะครับ นี่เลยนะครับ ที่มองเห็นสวนยูคาโล่งๆเนี่ยทั้งหมดนะครับ นี่เลยนะครับ ขายพร้อมยูคาเลยนะครับ อยู่ในหมู่บ้านที่ดินติดถนนลาดยางนะครับ สวยๆนะครับ ราคานี้แปลงนี้ถือว่าถูกนะครับ ส่วนใหญ่ราคารอบข้างแถวนี้มีแต่ไร่ละ600,000 700,000นะครับ ติดถนนงานเป็นล้านก็มีนะครับสำหรับวันนี้นะครับ บัตรขออวยพรให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับ คุณทุกท่าน มีแต่ความร่ำรวยนะครับ เงินไหลนองทองไหลมาเป็นหมื่นล้านแสนล้าน ประกอบกิจการอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ ให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานทุกท่าน ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ ขอให้ร่ำรวยนะครับ ถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับ บัตรก็จะขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ พูดผิดพูดพลาดพูดพลั้งประการใดนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ แปลงนี้นะครับ เป็นที่โคกลูกรังสวยๆเลยนะครับ ถนนเส้นนี้เราสามารถที่จะปิดได้เลยนะครับ เพราะว่าในโฉนดเราไม่ได้ระบุเป็นทางสาธารณะนะครับโฉนดเราคือเป็นแปลงติดกันนะครับ ทางเส้นนี้คือทำไว้ใช้เองเที่ยวเองนะครับ สนใจชมพิกัดนะครับ หรือชมรูปโฉนด ทักเข้ามานะครับ เบอร์ติดต่อ 098007 นะครับ 5266 เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์ของบัตรนะครับ บัตรใช้เบอร์เดียวนะครับสำหรับวันนี้นะครับ บัตรขอจบที่แปลง 13 ไร่ 40 ตารางวา ราคาไร่ละ 300,000 บาทเท่านั้นนะครับ ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้บัตรขอขอบพระคุณมากครับ